สวัสดีครับ ในอดีตที่ผ่านมามีละครฮีโร่มากมายเลยนะครับ ที่ได้ออกอากาศกับทางช่องเจ็ด และค่ายที่นิยมทำละครฮีโร่นั้นส่วนมากก็จะเป็นค่ายพอดีคำนะครับ ซึ่งค่ายนี้จัดได้ว่าทำละครบู๊ได้สนุกอีกค่ายหนึ่งเลยนะ และละครบู๊เรื่องแรกของค่ายพอดีคำนั้นก็คือเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สนุกมากๆ แล้วก็มีแฟนๆไม่น้อยเลยนะครับ ที่อยากให้ละครเรื่องนี้มีภาคต่อ หรือไม่ก็ทำเวอร์ชันรีเมคออกมากับทางช่องเจ็ด แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าณตอนนี้ค่ายพอดีคำ ย้ายไปทำละครให้กับทางช่องวันแล้วนะครับ โอกาสที่นักสู้มันข้าวเหนียวนั้นจะรีเมคกับทางช่องเจ็ดได้ ก็คงจะเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมามโนเล่นๆกันนะครับว่าถ้าเกิดทางช่องเจ็ดสามารถรีเมคนักสู้พันข้าวเหนียวได้ จะมีนักแสดงคนไหนมาร่วมแสดงกันบ้าง อันนี้ขอใส่ดอกจันเอาไว้หน่อยนะครับ เนื่องจากละครเรื่องนี้มีนักแสดงเยอะมากนะครับ ดังนั้นผมจะขอหยิบมาเฉพาะนักแสดงหลักที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ เรามาเริ่มที่พระเอกของเรื่องกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือบักเสือหรือนักสู้พันข้าวเหนียว บักเสือนั้นเป็นชาวบ้านของหมู่บ้านดอนควายนะครับ ซึ่งโชคชะตาก็ทำให้บักเสือได้รับพลังจากข้าวทิพย์พิเศษ จนเขาต้องกลายมาเป็นนักสู้พันข้าวเหนียว ฮีโร่ที่ต้องคอยปกป้องแผ่นดินเกิดจากพวกผู้ก่อการร้าย นักสู้พันข้าวเหนียวในเวอร์ชันที่แล้วนั้นจะรับบทโดยพี่นิววงศกรนะครับ ส่วนคนที่ผมอยากจะให้มารับบทเป็นนักสู้พันข้าวเหนียวในเวอร์ชั่นใหม่นั้นก็คือ เข้มหัสวีร์นะครับ เพราะนอกจากเข้มจะเป็นพระเอกตัวท็อปของช่องแล้ว เข้มยังถือว่าเป็นพระเอกที่เล่นละครบู๊ได้ดีอีกด้วย และคาแรคเตอร์ของบักเสือนั้นก็ต้องออกแนวเป็นหนุ่มอีสานหน่อยนะครับ ซึ่งผมว่าบทนี้ก็น่าจะเหมาะกับเข้มนะครับ มาต่อกันที่นางเอกของเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือแสงระวี แสงระวีนั้นเป็นนักข่าวฝีมือดี ที่มีนิสัยกล้าหาญไม่กลัวใครพร้อมชนทุกสิ่ง เธอจะคอยช่วยเหลือนักสู้มนข้าวเหนียวคนรักของเธอเปิดโปงองค์กรชั่วอย่างพวกเขี้ยวพยัคฆ์ ซึ่งแสงระวีในเวอร์ชั่นที่แล้วนั้นจะรับบทโดยพี่เชียร์ฑิฆัมพรนะครับ และคนที่ผมอยากจะให้มารับบทแสงระวีในเวอร์ชั่นใหม่นั้นก็คือพิงพลอยนะครับ เพราะบทแสงระวีนั้นต้องเป็นสาวดูลุยๆหน่อยนะครับ ซึ่งบทแบบนี้ผมก็ว่าเหมาะกับพิงพลอยดีนะครับ และหลายคนเองก็ชอบดูพิงพลอยเล่นละครบู๊กันอยู่แล้ว แล้วส่วนตัวผมนั้นก็อยากจะให้พิงพลอยมาเล่นละครคู่กับเข้มด้วยนะครับ ตัวละครต่อมาก็คือผู้กองสิงห์นะครับ ผู้กองสิงห์เป็นตำรวจอยู่กองปราบปราม ในอดีตนั้นพ่อแม่ของผู้กองถูกโจรฆ่าตายนะครับ เขาเลยตัดสินใจที่จะมาเป็นตำรวจเพื่อต้องการแก้แค้นให้กับพ่อแม่ของเขา ผู้กองสิงห์เป็นคนรักความยุติธรรมและเชื่อมั่นในกฎหมายอย่างมาก แต่ในภายหลังเมื่อเขารู้ว่ากฎหมายนั้นไม่สามารถทำอะไรคนชั่วได้ เขาจึงตัดสินใจร่วมมือกับนักสู้พันข้าวเหนียวที่จะกำจัดคนชั่ว และในภายหลังนั้นผู้กองสิงห์ยังสามารถใช้พลังจิตได้ด้วยนะครับ จากการถูกสะเก็ดระเบิด ซึ่งผู้กองสิงห์ในเวอร์ชันที่แล้วนั้นจะรับบทโดยพี่เคลลี่ธนภัทรนะครับ ส่วนคนที่ผมอยากจะให้มาเป็นผู้กองสิงห์ในเวอร์ชันใหม่นั้นก็คือโดนัทภัทรพลนะครับ ซึ่งอาจจะมีหลายคนนะครับที่มองว่าน้องโดนัทนั้นอาจจะดูหล่อใสไปสำหรับบทตำรวจในละครบู๊นะ แต่ผมกลับมองว่าถ้าโดนัทจะเล่นบู๊ให้ดูเข้มๆจริงๆก็สามารถเล่นได้นะครับ อย่างในเสาห้านั้นก็เล่นได้ไม่แย่เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฝีมือการแสดงของน้องโดนัทนั้นยังไงก็ต้องเอาอยู่อยู่แล้ว มาต่อกันที่ตัวละครต่อมากันเลยครับ นั่นก็คือหมวดโรสลิน หมวดโรสนั้นเธอเป็นตำรวจหญิงของกองปราบปราม ซึ่งหมวดโรสเป็นคนกล้าหาญและมีทักษะการต่อสู้ที่สูงมากไม่แพ้ผู้ชายเลยนะครับ ซึ่งหมวดโรสนั้นเป็นคนที่เชื่อมั่นในกฎหมายอย่างมาก แต่เมื่อเห็นว่ากฎหมายนั้นไม่สามารถทำอะไรพวกคนชั่วได้ เธอจึงได้เข้าร่วมมือกับพวกองค์กรลมใต้ปีกนะครับ เพื่อที่จะมาจัดการกับพวกเขี้ยวพยัคฆ์ในนามของกุหลาบแดง และหมวดโรสนั้นเธอก็เป็นคนรักของผู้กองสิงห์ด้วยนะครับ ซึ่งหมวดโรสในเวอร์ชันที่แล้วจะรับบทโดยกี้ภัคมล ส่วนคนที่ผมอยากจะให้มารับบทหมวดโรสในเวอร์ชันใหม่นั้นก็คือเนยประภาดานะครับ ถึงเนยนั้นจะดูเป็นสาวหวานนะ แต่ในอดีตที่ผ่านมาเนยเองก็เคยเป็นนางเอกละครบู๊มาแล้วก็หลายเรื่องเลยนะครับ ดังนั้นผมจึงคิดว่าเนยนั้นก็น่าจะเล่นบทของหมวดโรสได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราลองมาดูฝั่งตัวร้ายกันบ้างนะครับ ตัวร้ายที่เป็นหัวหน้าใหญ่สุดของเรื่องนี้ก็คือผู้พันอำนาจ ซึ่งผู้พันอำนาจนั้นก็คือหัวหน้าองค์กรเขี้ยวพยัคฆ์นะครับ เรียกได้ว่าคนนี้คือลาสบอสของนักสู้พันข้าวเหนียวเลยนะ ซึ่งองค์กรเขี้ยวพยัคฆ์นั้นเป็นองค์กรก่อการร้ายที่ต้องการจะครอบครองเศรษฐกิจของประเทศ และผู้พันอำนาจนี้ก็ไม่ใช่แค่ว่าจะออกคำสั่งอย่างเดียวนะครับ ยังเป็นคนที่มีฝีมือร้ายกาจมากอีกคนหนึ่งเลยนะ เพราะผู้พันนั้นแกจะมีเหล็กไหลอยู่ในร่างนะครับ ทำให้ยากที่จะมีใครมาต่อกรด้วย แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ที่ผู้พันอำนาจในเวอร์ชั่นก่อนตายง่ายไปหน่อยนะ ซึ่งผู้พันอำนาจในเวอร์ชั่นที่แล้วจะรับบทโดยคุณเจกสัตวัฒน์นะครับ และคนที่จะมารับบทเป็นผู้พันอำนาจในเวอร์ชั่นใหม่นั้น ผมว่าต้องเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่หน่อยนะครับ และคนที่ผมว่าเหมาะกับบทนี้ก็คือพี่ตั๊กณภัสกรนะครับ เพราะพี่ตั๊กเองแกก็เล่นบทร้ายได้ดีมากๆเลยนะครับ และช่วงหลังนี้พี่ตั๊กแกก็เน้นเล่นเป็นตัวร้ายอยู่แล้วนะ ดังนั้นผมจึงคิดว่าพี่ตั๊กก็น่าจะเหมาะที่สุดนะครับ กับการที่จะมาเป็นตัวร้าย last boss ของเรื่องนี้ ตัวละครต่อมาก็จะเป็นลิงลมนะครับ ลิงลมนั้นเป็นลูกน้องคนสนิทของผู้พันอำนาจ ซึ่งตัวของลิงลมนั้นก็จะภักดีต่อผู้พันอำนาจอย่างมากนะครับ เพราะผู้เพราะผู้พันเป็นคนช่วยมันออกมาจากคุก ซึ่งนิสัยของลิงลมนั้นก็จะออกเป็นคนที่กวนๆหน่อยนะครับ ชอบความบันเทิงและเชี่ยวชาญในการใช้หมัดมวย ซึ่งลิงลมในเวอร์ชันที่แล้วจะรับบทโดยพี่สมรักคำสิงห์นะครับ และคนที่ผมว่าเหมาะจะมารับบทลิงลมในเวอร์ชันใหม่นั้นก็คือ พี่นัทอติรุตนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าบทของลิงลมนั้นจะต้องเป็นแนวออกกวนๆหน่อยนะครับ ซึ่งพี่นัทแกก็เล่นเป็นตัวร้ายกวนๆได้ดีนะครับ ผมจึงคิดว่าบทนี้เหมาะกับพี่แกนะ ตัวละครต่อมาก็จะเป็นไอสอนนะครับ สอนนั้นเป็นลูกชายของกำนันที่หมู่บ้านดอนไฟ ซึ่งสอนจะเป็นคู่ปรับคนสำคัญของบักเสือด้วยนะครับ และสอนนั้นก็ได้มาเข้าร่วมกับองค์กรเขี้ยวพยัคฆ์เพื่อที่จะกำจัดบักเสือ แต่ด้วยความที่เป็นคนมักใหญ่ไฟสูงนะครับ สอนได้หักหลังผู้พันอำนาจและชิงเหล็กไหลมาเป็นของตัวเอง แต่ตัวของสอนนั้นก็ถูกผู้พันอำนาจกลับมาล้างแค้นได้นะครับ และโดนชิงเหล็กไหลกลับคืนไป ซึ่งสอนในเวอร์ชั่นที่แล้วก็จะรับบทโดยพี่อู๋นวพลนะครับ ซึ่งคนที่ผมว่าเหมาะจะมารับบทของสอนนั้นก็คือพี่พลภูพัฒน์นะครับ ซึ่งบทสอนนั้นจะต้องเป็นคนที่ออกเจ้าเล่ห์หน่อยๆนะครับ และพี่พลเองแกก็เล่นบทเป็นตัวร้ายที่เจ้าเล่ห์ขึ้นอยู่นะครับ ผมจึงคิดว่าบทนี้น่าจะให้พี่พลมารับบทไปนะครับ ตัวละครต่อมาก็คือมรกตนะครับ ซึ่งมรกตนั้นคือนักฆ่าที่องค์กรเขี้ยวพยัคฆ์พาตัวมาช่วยจัดการกับพวกนักสู้พันข้าวเหนียว ซึ่งมรกตนั้นได้แฝงตัวเข้าไปอยู่กับพวกพระเอกเพื่อล้วงความลับต่างๆนะครับ และยังเป็นคนที่ทำให้นายเคนต้องตายอีกด้วย มรกตนั้นเป็นนักฆ่าที่เลือดเย็นและเจ้าเล่ห์มากๆเลยนะครับ ซึ่งมรกตในเวอร์ชันที่แล้วนั้นจะรับบทโดยพี่มาริสาแอนนิต้า ส่วนคนที่ผมอยากจะให้มารับบทเป็นมรกตในเวอร์ชั่นใหม่นั้นก็คือเจด้าสรัญญานะครับ เพราะหลังจากที่ดูขวางทางปืนนั้น ผมก็คิดว่าเจด้าสามารถเล่นเป็นผู้หญิงที่ร้ายแบบเจ้าเล่ห์ได้นะครับ และคาแรคเตอร์แบบนี้มันก็เหมาะกับตัวละครมรกตเป็นอย่างมากเลยนะ ผมจึงคิดว่าเจด้านั้นน่าจะมารับบทเป็นมรกตได้นะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือเหล่านักแสดงนะครับ ที่ผมอยากจะให้มารับเล่นในละครเรื่องนักสู้พันข้าวเหนียวเวอร์ชันรีเมคกับทางช่องเจ็ดครับ ถ้าเกิดมันจะมีอะนะ ซึ่งณตอนนี้เจ้าของบทประพันธ์อย่างค่ายโพธิคำได้ย้ายไปทำละครให้กับทางช่องวันแล้วนะครับ โอกาสที่นักสู้มนต์ข้าวเหนียวจะมารีเมคกับทางช่องเจ็ดได้ มันก็คงเป็นเรื่องที่ยากจริงไหมครับ แต่ถ้าเกิดในอนาคตข้างหน้าไม่วันใดก็วันหนึ่ง ผู้จัดที่อยู่กับทางช่องเจ็ดบางท่าน สามารถเจรจาเอานักสู้มนต์ข้าวเหนียวมารีเมคกับทางช่องเจ็ดได้ ผมว่ามันก็เป็นการดีสำหรับแฟนๆละครบู๊ทางช่องเจ็ดอย่างพวกเราจริงไหมครับ และทุกคนล่ะครับ ถ้าเกิดนักสู้พันข้าวเหนียวสามารถมารีเมคกับทางช่องเจ็ดได้ ทุกคนอยากจะให้นักแสดงคนไหน มาร่วมแสดงกันบ้าง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือผมพูดไม่ตรงใจของใครนั้น ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ